ขอต้อนรับลูกบ้านที่น่ารักทุกคนเข้าสู่หมู่บ้าน Lovely Sakura ของเรานะคะ อยู่กับพี่แตงกวาค่ะ คอนเทนต์ของคลิปนี้นะคะ เกิดมาจากว่าพี่ต้องการที่จะย้ายสิ่งก่อสร้างที่เคยสร้างเอาไว้ ไปยังจุดหนึ่งที่มันไกลกว่ากันมากๆเลย แน่นอนว่าถ้าเราอยากจะย้ายแบบปกติเนี่ยนะคะ ใกล้ๆเนี่ยมันก็สามารถที่จะกดตรงคำว่า all แล้วยกย้ายไปได้ใช่ไหมคะ แต่อันนี้เราอยากจะวาร์ปยกไปเลยอีกสถานที่หนึ่งอะ อ่ะเดี๋ยวพี่วาร์ปไปให้ดูค่ะว่าพี่ต้องการย้ายมันไปจุดไหนนะคะ ซึ่งมันอยู่กันคนละที่เลย นี่นะที่นี่ค่ะโซนร้านอาหารริมทะเล พี่ได้ลองทำดูแล้วนะคะ ซึ่งก็สามารถย้ายมาได้ ก็เลยนำมาแบ่งปันวิธีการกัน ไปที่เมนูค่ะ Chara Edit หรือ Item Edit ขอเก็บปีกแป๊บนึงนะ รู้สึกว่าจะติดมาด้วยนะคะ ต่อนะคะไปที่โหมด Item เลือก Prop อันนี้คือตัวโหลดสิ่งก่อสร้างค่ะ ที่พี่ได้กดเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วนะคะ นั่นก็คืองานฌาปนกิจ และพวกนี้ก็จะเป็นจำนวน prop ที่สร้างเอาไว้นะคะ ที่เห็นตรงลานกว้างเมื่อสักครู่อ่าเห็นสองปุ่มนี้ไหมคะ ให้เรากดไปที่คำว่า Touch แล้วตามด้วย Multi แล้วแตะไปที่ตัว prop ใน list เนี่ยทุกชิ้นเลยนะคะ อันนี้ก็จะเหมาะกับสิ่งก่อสร้างที่จำนวน prop ไม่เยอะค่ะ เพราะว่าถ้าเยอะเนี่ยมันจะกดกันนาน ในโหลดนี้เนี่ยพี่เซฟไว้ทั้งหมด ห้าสิบสี่ prop นะคะ โดยปกติแล้วนะคะ เวลาเราจะย้ายสิ่งก่อสร้างเนี่ย เราจะกดตรงคำว่า all ตรงนี้ เพื่อยกมันมาทั้งชิ้น ซึ่งพอกดติ๊กตรงคำว่า all ปุ๊บเนี่ย มันจะรวมชิ้นมาเป็นแบบประกอบสำเร็จทั้งอันมาเลย แต่วิธีการนั้นไม่สามารถใช้ได้กับกรณีนี้ค่ะ ที่เราต้องการจะย้ายมาคนละสถานที่ที่มันไกลๆ และตอนนี้พี่กดใกล้จะครบทุก prop แล้วค่ะ เอาล่ะ เมื่อไล่แตะจำนวน prop ครบแล้วนะคะ ให้แตะตรง Copy ต่อค่ะ มันก็จะมีคำว่าโคลนขึ้นมา แตะไปที่คำว่าโคลนเลยค่ะ ถ้ารอบที่หนึ่งมันไม่ขึ้นมาแบบนี้นะคะ ให้กดซ้ำอีกรอบหนึ่ง เอาเป็นว่าเดี๋ยวลองเลื่อนขึ้นด้วยลูกศรดูก่อนนะคะ เผื่อว่ามันจะไปจมดินอยู่ ลองกดดูแล้วไม่ขึ้นมาเลยแสดงว่ายังไม่ได้ค่ะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรากดซ้ำอีกหนึ่งรอบ อ่ากดรอบนี้มาแล้วค่ะ นี่นะตัวศาลางานฌาปนกิจมาแล้วมาทั้งชิ้นเลยด้วย ต่อไปเราจะเคลื่อนนะคะ โดยใช้วิธีการย้ายแบบเดิมค่ะ เข้าไปที่เมนู Chara Edit หรือ Item Edit ยังคงอยู่ในโหมด Item นะ ติ๊กเครื่องหมายถูกตรงคูณสิบนะคะ และตรงคำว่า all แล้วใช้ลูกศรเลื่อนเลย ทีนี้จะจัดให้อยู่ตรงไหนก็เลื่อนเอาเลยค่ะ เขาจะไปทั้งชิ้นแบบนั้นเลย และสำหรับสาเหตุที่ย้ายมาตรงนี้เนี่ยขออุบไว้ก่อนนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะบอก ก็จะทำการเคลื่อนตัวไปได้ช้านิดนึงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างหนักนะคะ และเดี๋ยวพอเราสามารถจัดเขาอยู่ในตำแหน่งที่เราพอใจได้แล้วเนี่ย เราจะต้องมาทำการลบตัว prop ที่ไม่ใช้ออกค่ะ ย้ำว่าเราต้องไม่ลืมจำนวนชิ้นของ prop นะคะ ว่าตั้งแต่แรกที่เข้ามาเนี่ยมีทั้งหมดกี่ชิ้น อันนี้ของพี่พี่จำได้นะคะ มีทั้งหมด ห้าสิบสี่ ชิ้น ดังนั้นให้เราแตะไปที่คำว่าทัชและ multi เหมือนเดิมค่ะ แล้วทำการไล่ prop ทีละชิ้น จนกว่าจะครบ ห้าสิบสี่ ชิ้นชุดแรก ให้เราเลื่อนขึ้นไปโซนแรกๆด้านบนเลยนะ อาจจะบอกว่าตอนแรกพี่ก็คิดไม่ออกนะคะ ว่าพี่จะย้ายมาคนละฝั่งแบบนี้ได้ยังไง เพราะว่ามันค่อนข้างไกล กดทัชก่อนนะคะ แล้วตามด้วยปุ่ม multi ทีนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ กดไล่ตัว prop ทั้งหมดเลยค่ะ ห้าสิบสี่ ชิ้นแรก ที่ทำแบบนี้เพื่อเวลาเรากดลบเนี่ย เพื่อให้มันลบไปได้ทั้งชุดเลย อ่ามันอาจจะดูเยอะนะสำหรับคนที่สร้างเอาไว้หลายๆ prop ค่ะ แต่ถ้าอยากย้ายจริงๆ ก็ต้องขยันกดกันนิดนึง แต่ถ้าถามว่าใครจะไม่ลบเนี่ยทำได้ไหมก็ทำได้นะคะ แต่ตัวสิ่งก่อสร้างมันจะยังไปขึ้นสองที่นะ ซึ่งการเซฟเอาไว้ในโหลดเดียวกัน แต่ว่าอยู่คนละจุดไกลๆห่างๆกันเนี่ย พี่เจอปัญหามาแล้วนะ มันทำให้เวลาโหลดจำนวน prop ขึ้นมาเนี่ย อาจจะขึ้นมาไม่ครบชิ้น อ่าและเมื่อครบ ห้าสิบสี่ prop แล้วค่ะ ให้เรากดไปที่ Reset Item นี่เลยค่ะ ปุ่มบนขวามุมสุด เมื่อเรากดเรียบร้อย เจ้าจำนวน prop ชุดแรกเนี่ย มันก็จะหายไป เอาล่ะ แต่ที่นี้นะคะ มันจะมีปัญหาติดขัดเล็กน้อยค่ะ นั่นก็คือตอนที่เรากดคำสั่งโคลนรอบแรก ที่มันไม่แสดงขึ้นมาจำได้ไหมคะ แต่ตัว prop มันขึ้นนะ ดังนั้นเราต้องกดเหมือนเดิมทุกอย่างนะคะ เพื่อ reset item ชุดนั้นออกไปด้วย เอาเป็นว่าใจเย็นนิดนึงนะ อย่าไปหัวร้อนกับมัน ถ้าใครสร้างเอาไว้ สามร้อยสิบเจ็ด prop นี่ก็คือหมดสิทธิ์นะคะ ทำวิธีการแบบนี้ไม่ได้นะ ที่ไม่ได้นี่ก็คือว่า prop มันเต็มนั่นเองนะคะ เราไม่สามารถโคลนมันขึ้นมาได้ และเนื่องจากมีน้องๆบางส่วนตามไม่ทันนะคะ พี่ก็เลยไม่ได้เร่ง speed คลิปนี้ไว้นะ ถ้ามันช้าไปบ้างก็ต้องขอโทษด้วยนะ และในตอนนี้นะคะ พี่ก็ไล่ไปได้ สามสิบ กว่า prop แล้วนะ ใจเย็นๆนิดนึง เดี๋ยวก็เสร็จแล้ว เอางี้ค่ะ เดี๋ยวพี่ไล่จาก prop ที่ ห้าสิบสี่ เป็นต้นไปเลย ไล่ไปเรื่อยๆเลย ให้มันไปบรรจบกันให้ได้ พี่แตงกวาก็หวังว่ามันจะเป็นประโยชน์กับคนที่ชอบในการสร้างสิ่งก่อสร้างในเกมซากุระนะ เอาล่ะ ในที่สุดเราก็ไล่ prop มาจนชนกันแล้วนะคะ ดังนั้นเราจะทำการ reset item เลย คราวนี้ก็จะเหลือแค่จำนวน prop ที่อยู่ตรงหน้าเราแล้วค่ะ กด save เข้าไปใหม่ค่ะ Do you want to overwrite กดตรงคำว่า save เลย เอาล่ะ คราวนี้ก็เป็นอันเสร็จพิธีในการย้ายสิ่งก่อสร้างแบบระยะไกลค่ะ เอาล่ะ เราก็เดินทางมาถึงท้ายคลิปแล้วค่ะ หวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ถูกใจสำหรับสายสร้างทุกคน สามารถนำวิธีการไปใช้กันได้ตามสะดวกเลย ถ้ารักถ้าชอบหมู่บ้าน Lovely Sakura ของเรานะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งช่องให้กัน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบายค่ะ